ป๊าป๊าครับ ปิดเพลงให้หน่อยดิ เดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคน วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่าเรามีสมาชิกใหม่กลับบ้านมาด้วย นี่ เรามีคนเพิ่มมาในครอบครัวอีกหนึ่งตัว ใช่ไหม ใช่ไหม ทุกคน น้องยังไม่มีชื่อเลย ทุกคนรู้ไหมว่า จอจอทำใจนานมากกว่าจะซื้อ เพราะว่าใจหนึ่งก็คือ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าจอจอเป็นคนกลัวหมา แล้วจอจอก็เลยเลือกซื้อพันธุ์เดียวกันกับคุณเขาเลย ไว้ให้น้องไป meeting กัน แต่ว่ารอน้องโตก่อน เพราะตอนนี้น้อง3 เดือนเองค่ะ เป็นตัวผู้ครับ ยังไม่มีชื่อเลยครับ ยังไม่มีชื่อเลยครับอ๋อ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 โดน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  ยังไม่มีชื่อเลยค่ะ Is that the cat? No, <laughs> dog. My dog. ยังไม่มีชื่อเลยครับใช่ไหม หนูมีชื่อหรือยังลูก หนูมีชื่อยังวะมีซูชิ <laughs> หรือว่าเราเป็นแซลมอน ไม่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 เอา แซลมอน เดี๋ยววันไหนหิวมากินหมาไม่ได้เด้อ How was your day? Beautiful. Thank you. ของขวัญมีน้อง ใช่ ของขวัญมีน้องนะคะ แต่ว่าเรายังไม่มีชื่อเลยใช่ไหม น่ารักจัง ตอนนี้กำลังคิดอยู่ค่ะว่าจะชื่ออะไรดี เลียใหญ่ละ เลียใหญ่ละ มันเค็ม มันเค็มใช่ไหมว้ามันเค็มเหรอ มันอร่อยไหมนะ น้องน่ารักมากทุกคน ไหน ไหน มีชื่อยังแล้วอะไข่หวาน บ้านซูชิไปเลย เราอะมีชื่อยัง ไหน มาละ หนูฮัลโหลพี่ๆเขายัง ฮัลโหลค่ะ ผมชื่ออะไรดีครับ ทุกคนจอจอดีใจมาก เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เปิดใจ แล้วก็เป็นหมาตัวแรกในชีวิต ที่จอจอซื้อมา What is your dog name? <laughs> I don't know. เหมือนหมีเลยหมีขาว สวัสดีครับเต้ามูมูสวัสดีฮะ ชิวาว่าน่ารัก ใช่ ดูตอนนี้ก็คือน้องหนุนแขนจอจออยู่อย่างเงี้ย <laughs> น้องชื่อเจเจไปเลยจ๊ะจ๋ากับเจเจ ตอนแรกอ่ะ จะตั้งว่าจิ๋วจิ๋วแต่รู้สึกว่ามันไทยปะ มันชื่อไทยปะมาโอ้ยโอ้ย น้องพบรัก คิวป๊อปปี้เก่งมากครับ น้องน่ารักมากค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ยหนูเดินไปไหนลูก เดี๋ยวหนูตก เดี๋ยวหนูตก หนูจะเดินไปไหนลูก เจเจเหรอมาม่าเจเจเป็นไง
เจเจหรือเอเจล่ะ
หรือว่าจะ AJ เพราะว่าน้องเป็นตัวผู้ ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ค่ะ น้องชื่อจอร์ดชื่อจอร์ดไหมลูก ชื่อจอร์ดไหม ให้ตายเถอะจอร์ดอย่างเงี้ยเอาไหม How about Kiminoto Beautiful สมาชิกใหม่ในครอบครัวใช่ค่ะ ชื่อจอร์ดไหมลูก หนูอยากชื่ออะไรระหว่าง JJ กับ AJ น่ารักมากๆเลยค่ะ สีเดียวกันกับของขวัญเลย ใช่ค่ะ เปิดรูปของขวัญให้ที่ร้านดู ที่ร้านบอกว่าสีคล้ายๆกัน น้อง ไปนอนไป นอนไป นอนไป คนนี้ผมจองแล้วนะ <laughs> จอร์จกับซาร่า น้องน่าจะง่วง ใช่ ว้าย น้องเป็นไรอ่ะ เดี๋ยวจะปล่อยให้น้อง MJ ไปเลย
จามแล้วก็
ไปหนูนอนไปลูก
หนูก็บอกว่าร้อนร้อนหนาวหนาวนี่ไง
นอนจุ้มปุ๊ก
อยู่ในตรงแอร์
น่ารักเหมือนคนเลี้ยงเลยค่ะ ราคาน้องเท่าไหร่หรอคะ อันนี้ หลังบ้านได้ไหม
บ้าง
บอกไม่ได้เดี๋ยวพ่อดู หิวเลย MK อาจจะชื่อ AJ เพราะว่า ชื่อจอจอมันเป็น JA AJ DVD <laughs> Yes, go with AJ, right? I think AJ is so cute. It look like my name. My name is spelled is JA, but my dog name is AJ. น้องจุ๊บแจง โอ้โห ผักจุ๊บแจงก่อน AJ ค่ะ เคาะเย้ย เฟ น้องจะไม่ใช่ DVD ใช่ไหม หนูชื่อ AJ ไหมลูก ทุกคนรู้ไหมตอนแรกจอจอเรียกมันว่าจิ๋วจิ๋ว แล้วมันก็เดินมา AJ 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 is a cute name. Please save life. Okay, no problem. AJ cute name. ใช่เลย ใช่เลย DVD Please save life. Okay. Hi, I'm from Cambodia. Hi, Cambodia. จิ๋วจิ๋วก็น่ารักอ่ะใช่ไหม มิ้นทำไมต้องมิ้นอะ OJ เลยไหมคะ อุ๊ย อันนี้เกินไป เกินไปวัยรุ่น แต่จริงๆอ่ะ จอจออยากได้สรรพนามที่มันเหมือนกัน แบบตัวสะกดเหมือนแบบตัวอักษรเหมือนกันอ่ะ แบบจอจอ ถ้าเจเจ เจเจไหมจ๊ะจ๋าจิ๋วจิ๋วก็น่ารักอะค่ะ ใช่ไหมจ๊ะจ๋ากับจิ๋วจิ๋วน่ารัก แต่จิ๋วจิ๋วมันน่าจะคนตั้งเยอะแล้วไหมเจเจ เจเจก็น่าจะเยอะนะ AJ จิ๋วจิ๋วก็น่าได้ตัวอะไรมาเลี้ยง ได้น้องมาค่ะ my นี่ new member in my family. Hi, I love you Georgie. <laughs> Is it a boy AJ? Yes. วันนี้ถักเปียด้วยน่ารัก ขอบคุณค่ะ จุ๊บแจ๋ง Live with OA please. She's so busy. Ginger เป็นน้ำขิงเลยไหมลูก หรือว่าหนูทื่อทิงเจอไหม เอาไว้แบบล้างแผล น้อง AJ คิ้วคิ้วจริงๆ อยากได้ที่เป็นจอจอเหมือนกัน ออกมาช่วยคิดเร็ว JJ จิ๋วจิ๋ว
เอเจ
AJ มันจะไม่ใช่ตัวอักษรที่เหมือนกัน มันจะเป็นออ่างจอจาน แต่มันก็ได้นะ อ่ะ เคาะ เคาะแล้วนะ ฮะ enjoy <laughs> How old is AJ? 3 months.
อืม AJ ก็ Enjoy ก็ดีเหมือนกันนะ
แต่ว่า enjoy มันเหมือนชื่อผู้หญิงอะน้องเป็นผู้ชาย คิว
ไม่เป็นไร
น้องจิ้งจกเดี๋ยวทุบเลย <laughs> จิ้งจกอะไร AJ หรือ enjoy
ก็ AJ นั่นแหละเรียกได้สองชื่อ Enjoy
AJ อ่ะโอเค ทุกคน ขอแล้วนะคะ น้องชื่อ AJ คิวคิวน้อง AJ JJ น่ารักสุดแหละ พันธุ์อะไรเอ่ย ชิวาว่าค่ะ หลับแล้ว หลับคามือเลย เคาะเร็วมาก น้อง AJ เดี๋ยวไว้โตแล้วจะพาไป meeting กับพี่ของขวัญ Xin chào. Welcome to the family AJ. หูกระดิก AJ คิมิโนโตะ <laughs> น้อง AJ ยินดีต้อนรับค่ะ ถ้า AJ รู้เรื่อง AJ น่าจะดีใจ AJ sleeping yes so cute เอ๋จ๋าเย่เย่น้อง AJ ชอบความพาไป meeting กับพี่ขอขอ สวัสดีค่ะน้อง AJ น้องหลับแล้ว ดูกระดิกใหญ่เลย ดูโอ้โอ้โอ้เห็นไหมทุกคน ปากเปิดกระดิกหมด จอจอเลิกกลัวหมาแล้วเหรอ ถามว่ายังกลัวหมาอยู่ไหมก็กลัวค่ะ แล้วก็ จอจอตัดสินใจซื้อ AJ เพราะว่า ก็อยากเปิดใจแล้วก็ อยากมี น้องไว้เป็นเพื่อน น้องของขวัญก็โตพอที่จะเป็นแม่น้อง AJ แล้วได้แล้ว ค่ะตอนนั้น จริง น้องน่ารัก น้องมอฮอบ ไม่ได้ น้องบอกทรงจุกครับ ตื่นละ เมื่อกี้ตื่นละ ลูก อาการเป็นไง หายใจฟึดฟัดฟึดฟัด น้องเอเจยินดีต้อนรับงับ ขอมีเพื่อนเนี้ยแต่กว่าจะไปเล่นกับขอได้ น่าจะอีกสักพักเลย เอเจ น้องมอฮอบ Love AJ and จ๊ะจ๋า Thank you. You two are cute. Thank you. เวลาเหงาๆก็เล่นกับน้อง AJ ใช่ ไหน ใครตื่นแล้วเหรอ หนีกล้องเฉยเลย แล้วดูการนอนของนางดิ คิดถึงเหมือนกันค่ะพี่ถา รักหมา รักเจ้าของหมา ส่งหัวใจปิ้วปิ้วปิ้ว <laughs> สงสัยน้องไม่ชอบออกสื่อ ไม่เหมือนแม่มันเลยเนาะ น้องนมหมีเอเจของหมามีจอจอ Hi pretty stay safe thank you ลูกหมาน่ารักจัง สมาชิกใหม่ในครอบครัวค่ะ เดี๋ยวไอเจไปนอนละ ไม่ใช่เดี๋ยวไปละตอนเนี้ย ไปละ หลับเพลินเลย Hi little one. What's his name? His name is AJ. AJ อนาคตเปิด IG AJ Celeb หมาแน่ จริง เดี๋ยวจะเปิด IG AJ เนาะ เปิดดีไหมทุกคน ว่าไง น้องหลับแล้ว AJ ค่อนข้างที่จะเฟมัส ก็พอตัว AJ และเจ้าของก็ค่อนข้างที่จะเฟมัส <laughs> มัน อันนี้มัน ฟูดซับต้องเป็นอาหารน้อง AJ แล้ว จริง น้องต้องโตมาเป็นเด็กร่าเริงแน่นอน เปิดเลยค่ะ เปิดเลยค่ะ น่ารัก เดี๋ยวกลับบ้านไปเปิดเลย IG ของ AJ ชื่อ IG ว่าอะไรดีคะทุกคน
ไม่ว่า
AJ จะดังกว่ามั้งเนี่ย ชื่อ IG อะไรดีคะทุกคนช่วยคิดหน่อย Who is AJ Daddy? <laughs> I don't know.
คิดว่า โอเค
I'm a mommy and who is daddy? Where is daddy AJ? Where is AJ daddy? IG AJ AJ J AJ อันนี้งงไป ตอนแรกที่คิดในหัวเลยก็คือแบบ AJ Little Dog อะไรเงี้ย มาแล้วครับพี่จอจอเพิ่งกลับมาจากน้ำตกสนุกไหมฮะ แล้วก็คือต่อไปหาจอจอได้จาก IG นอน AJ AJ พระเอกตัวจริง ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ คิดถึงจังเลย สมาชิกใหม่ AJ หลับ หลับปุ้ย หลับไม่ตื่น ตื่นเถอะ AJ ชื่อ IG อะไรดี AJ Little Dog AJ น้องสีสวยมาก ขอบคุณค่ะ AJ Little Dog ก็น่ารักดีค่ะ น้อง สีเหมือนชานม แตกหัวแม่งเอ้ยไม่ได้ สนุกมากครับ ใกล้ๆเขาฉกรรจ์เบย AJ ถึงบ้านแล้ว AJ มี daddy ยัง เอ๊ He didn't cry when you pick him up. ใจเย็นๆอย่ากินน้อง ตัวเท่าแก้วน้ำเอ็นดู ตัวกระเปียกหนึ่ง เอเจตัวกระเปียกหนึ่ง ไม่เกินจริงค่ะ เอเจ หนูลูก ถึงบ้านแล้วลูก หนูปะ ถึงบ้านแล้ว ไม่กล้าปลุกเลย ถึงบ้านแล้วลูก ปะ ปะ ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว สรุป หลับต่อ หนูถึงบ้านแล้วลูกเหรอ ไป ถึงบ้านแล้ว บ๊ายบายพี่เขาก่อน เว้ย ฟิลเตอร์ติด ไป ลง กระเป๋าไปก่อน อ่ะ หนูไป เดี๋ยวทำให้ แป๊บนึง Are you okay? อ่ะ เอาขาขึ้น เอาขาขึ้น อึ๊บ อ่ะ อึ๊บ อึ๊บ Sorry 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 โอเค โอเค ไป ถึงบ้านแล้ว ก็คือเข้ามุมเลย เดินไปเข้ามุม เดินไปเข้ามุมเฉยเลย น้องเดินไปเข้ามุมเองเฉยเลย งง ไหน ตื่นแล้วหรือ Little AJ สำรวจก่อน พุงร้อนเลย AJ ถึงวัดแล้วลูก บ๊ายบายครับน้อง AJ ความงัวเงียและหลับต่อ จริง วันนี้เห็นรอยยิ้มจ้าๆน้องหลับเพลินมาก เจอแล้วนะคะ คนที่น้องจอจอสละนมหมีให้ น้องกินนมไม่ได้ ทำไมถึงเลือกน้องมา เห็นแล้วแบบชอบ น่ารัก จริงๆมีขนสั้นกับขนยาว แล้วก็ถ้าขนสั้นเป็นตัวสีดำ แล้วก็น้อง AJ เป็นขนยาว ตัวสีขาว
เปิดดิ
ไปเราขึ้นไปจัดที่นอนให้ AJ กันดีกว่า ทุกคนเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ เดี๋ยวขอลงบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะ เดี๋ยวพา AJ เข้าบ้านก่อน Goodbye AJ บ๊ายบายนะคะ หลับไปแล้วทุกคน ต้วน ไอ้ต้วน บายค่ะ บ๊ายบาย Take good care of yourself. Bye. Thank you. Bye.